สวัสดีค่ะ รถบ้านแท้นะคะ ราคาแบบด่วนๆนะคะทุกท่าน เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะคะ คันนี้เชื้อเพลิงเป็นเบนซินค่ะ น้ำมันล้วนเลยทีเดียวนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ Hoņa City นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนกว่าโล เกียร์ออโต้ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ สภาพยังสวย เครื่องดี เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ เล่มชุดโอนมีครบค่ะทุกท่าน สนใจเข้าไปรับชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจได้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดดูรถมีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป พร้อมกับคำอธิบายเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ ถ้าถูกใจยังไง อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าต้องการเข้าไปดูตัวจริงนะคะ ติดต่อโทรหาผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับในวันนี้นะคะ ทางเราขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ